ขายส่งคือเก่านะจ๊ะ อันนี้จะเป็นพริกยอดสน เฮาขายเขียวนะจ๊ะ นี่ก็เก็บได้มื้อละ 100 โลนะจ๊ะ สำหรับอันพริกเขียว แล้วก็เก็บพริกแดงเมือไว้ตากแห้งนำนะจ๊ะ อันนี้พริกแดงจะเก็บเอาไปได้คันรถหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เอากลับไปไว้แล้ว แล้วก็เก็บใหม่ได้ประมาณ 10-20 โลนะจ๊ะ สำหรับพริกแดงเนาะ ก็เอาไปให้ตาเพิ่นเด็ดก้านนั่นเองเนาะจ๊ะ นี่สำหรับพริกอยู่อันสวนนี้เนาะจ๊ะ สวนฮอตเนาะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเบิ่งบริเวณแถวนี้เนาะ หน้าทุ่งนี้ คนงานเก็บพริกกลับไปแล้ว ก็เลยอันมาไลฟ์สดนิดนึงเนาะจ๊ะ แถวนี้เนาะ กับอันข้างล่างน่ะจะเป็นสวนแตงโมเนาะจ๊ะ นี่อันนี้จะเป็นสวนยอดสนเนาะจ๊ะ นี่แถวนี้จะเป็นสวนพริกยอดสน กะเนื้อที่หลายอยู่นะจ๊ะ สำหรับอันหม่องนี้กะอยู่ประมาณ 3 ไร่ 4 ไร่พุ้นละเนาะจ๊ะ เบิ่งแถวโน้นอีกเนาะ ข้างบนโน่น เฮายังบ่ทันได้อันเก็บจักครั้งเลยเนาะจ๊ะ ข้างบนโน่นนะ ก็สิอยู่ประมาณเกือบ 4 ไร่พุ้นละเนาะจ๊ะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งว่าไกลส่ำใด พุ้นแหละเนาะ จุเฮือนเขาเจ้าพุ้นแหละ ข้างบนน่ะยังบ่ทันได้เก็บเนาะจ๊ะ นี่ แถวนี้เลยประมาณเกือบ 4 ไร่ เก็บขายเขียวเนาะจ๊ะ เขียวจะวันละ 100 กิโล ถ้าเก็บครบ 100 แล้วก็เก็บแดงเนาะ แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้ส่งเขียวนะจ๊ะ เฮาได้คนบ่หลาย เฮาก็เลยงด <laughs> บ่ได้ส่งอัน 100 โลนะจ๊ะ แต่ให้เขาเก็บไว้เมื่อกี้นี้เนาะ 100 กิโล อีกอันช่วงบ่ายจะเก็บพริกเขียวเนาะจ๊ะ ช่วงเช้าเก็บพริกแดงอยู่สวนนี้เนาะ ข้างหลังจะเป็นสวนแตงโมเนาะ นั่นน่ะใกล้จะหมดแล้ว อันนี้คือบริเวณทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาเขาเอิ้นว่าทุ่งผู้ไทยเนาะจ๊ะ แถวนี้ <laughs> บริเวณแถวนี้เมื่อก่อนเป็นป่าเนาะ แต่ว่าปัจจุบันต้นไม้หมดแล้วเนาะ เหลือบ่กี่ต้นเนาะจ๊ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ ตอนยังน้อยนี่แถวนี้น่ะมีแต่ป่าเนาะจ๊ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นไฮ่นาหมดแล้วเนาะจ๊ะ เบิ่งต้นขามต้นนี้ก็ตอนไอ้สไตล์คนสวนเกิดมาก็เห็นโลดเนาะ มันก็ยังอยู่คือเก่า แต่ต้นขามเขาบ่บักเนาะจ๊ะ แต่ว่าบริเวณอื่นน่ะ ถ้าผู้ใดเคยอยู่แถวนี้เนาะจ๊ะ สำหรับทุ่งผู้ไทยเนาะ ทุ่งผู้ไทยอยู่แถวนี้ รู้สึกว่าแถวนี้จะเป็นผู้ไทยทางบ้านโพนแพง ธาตุพนมออกมาอยู่นะจ๊ะ นี่แถวนี้ แถวนี้จะเป็นผู้ไทโพนแพงกับผู้ไทเรณูนครเนาะจ้ะ อันสไตล์คนสวนเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ เมื่อก่อนเกิดบ่ทันกล้อง เกิดบ่ทันไอ้โทรศัพท์ไลฟ์สดเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีบรรยากาศเก่าๆ ที่เป็นบรรยากาศที่เฮาเคยอยู่แถวนี้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนว่าจะเฒ่าไปแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยเก็บไว้ ลางเทื่อตอนถ้าอายุยืนฮอด 60-70 ปีเนาะจ้ะ กะแถวนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นตึกราบ้านช่องไปแล้วก็ได้เนาะจ้ะ สำหรับแถวนี้เนาะ ขนาดว่า 20 ปีที่แล้วก็เป็นป่าหมดเลยเนาะ มาแถวนี้บ่มีฮอดถนนหนทาง แต่ว่าปัจจุบันนี้ทางกะเฮ็ดส่วนโตไผมันแล้วเนาะจ้ะ เมื่อก่อนเนี่ยบ่กล้ามาคนเดียวเลยแถวนี้ เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เฮากะมาบุกเบิกแถวนี้เนาะจ้ะ กะมาปลูกพริกขายเนาะ อันนี้ที่ว่าเก็บพริกฮอตเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นยอดสนเนาะจ้ะ นี่เนาะ บริเวณที่เฮาปลูกหม่องนี้เนาะ เนื้อที่อยู่ 4 ไร่กว่าพู้นแหละ คิดเบิ่งว่า สไตล์คนสวนสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังเนาะจ้ะ เพราะไอ้เพิ่นที่สั่งพริกกะเหรี่ยงนำเนาะ เอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะจ้ะ สำหรับมะเพ็ดโพน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าดอนนี้มีพริกโพนบ่เนาะจ้ะ กะเพิ่นให้ส่งให้เฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ยังบ่มีเวลาส่งให้อยู่เนาะจ้ะ เพิ่นขออันผู้ละหน่วยสองหน่วยน่ะ เอาที่อยู่เพิ่นไว้แล้ว แต่ว่ายังบ่มีเวลาส่ง คิดเบิ่งว่าสไตล์คนสวนเฮ็ดงานนะ บ่ว่าจะเป็นสวนอยู่โคกแล้วกะสวนอยู่หม่องนี้เนาะ เนื้อที่หลาย หมุนเวลานำบ่ทันเนาะ บ่มีฮอดเวลาส่งพริกอันกะเหรี่ยงเนาะ หรือว่าพริกเขือพริกโพนนี่เนาะจ้ะ อันนี้หม่องนี้เฮาก็เอามาปลูกคือกันเนาะ นี่กำลังเป็นซอมดอกนะจ๊ะ สำหรับแถวนี้พริกโพน แต่ว่าบ่เคยปลูกเนาะ ว่าหม่องนี้เฮาเคยเฮ็ดนา แล้วมาปลูกพริกโพนเนี่ย อายุเพิ่น 2-3 ปี เพิ่นจะได้ขายอยู่บ่เนาะจ้ะ นี่ก็เริ่มมีซอดอกแล้ว แต่ว่าแถวนั้นจะเป็นยอดสนเนาะ เก็บเขียวกับตากแห้ง อันนี้คือสวนอยู่นาอีกท่งหนึ่ง บัดสวนอยู่เฮือนก็มีอีก 2 ไร่เนาะจ้ะ สไตล์คนสวนเฮ็ดพริกอยู่ประมาณ 4 5 6 7 ไร่เนาะจ้ะ <laughs> ก็เลยบ่มีฮอดเวลาไอ้ส่งพริกโพนให้ไอ้เพื่อนที่ไอ้เนาะ พี่ๆ น้องๆ ที่เพิ่นสั่งมาว่า อยากได้พริกอันโพน อันเดี๋ยวถาม อันนี้เพิ่นถามหยังมาเนาะจ้ะ ถามหน่อยครับ เก็บอะไรนี่ สายตาบ่ค่อยดี ขี้ไก่ ถุงมือแบบไหนดี อะไร สอบถามหน่อยครับ เก็บอะไร ขี้ไก่แกบบ่ <laughs> อ่านบ่ได้เด้ คนสายตายาวเนาะจ้ะ อายุหลายแล้ว เดี๋ยวมา เก็บใส่ถุงมือแบบไหนครับ อะไรไม่เข้าใจ เก็บพริกใส่ถุงมือแบบไหนครับ ส่วนมากเขาใช้ถุงมือ คนที่มาเก็บนะเขาใช้มือเปล่านะจ๊ะ แต่สไตล์คนสวนใช้ถุงมือยางพาราเนาะจ๊ะ ถนัดไผถนัดมัน บางคนเขาบ่ถนัดเขาก็บ่ใส่เนาะ แต่ว่าพริกอยู่นี้นะ เฮาแบ่งล็อกเนาะจ้ะ ปกติเฮาเก็บวันนี้ได้สามแถว เฮาก็จะฉีดยาสามแถวเนาะ แล้วก็วันต่อไปก็เก็บได้อีกสามแถว ก็ฉีดสามแถว ก็เพื่อจะสุดทุกร่อง ก็คือแถวแรกเนี่ยก็จืดไปเนาะ ก็จะใส่แบบนี้ ก็ฤทธิ์ยาก็จืดไปเนาะจ้ะ ก็บ่ได้ว่าอันตรายเนาะ เพราะว่าเฮาก็ใช้ยาแบบกลางๆ เนาะจ้ะ บ่ได้ว่าใช้ยาแบบรุนแรง จะใช้ยาที่เขียนข้างฉลากว่า 3 วันหลังฉีดเก็บเกี่ยวได้เนาะ บางโตก็ถ้ามันรุนแรงก็ใช้ 7 มื้อเนาะ บ่ถึงกับใช้ยาที่มัน 14 วันหรือว่า 21 ฉลากสีเหลืองกับฉลากสีแดง สไตล์คนสวนบ่ได้เอามาใช้อยู่สวนเลยเนาะจ้ะ นี่เนาะ สะออน <laughs> มาเป็ดโพดเนาะจ้ะ ต้นใหญ่ๆ อยู่นี่ก็ได้ อันนี้เพิ่งปลูกได้ 2 เดือนเนาะ แต่ก็เริ่มมีซอดอก แต่ 4 เดือนเนาะ มันถึงจะได้เก็บพันธุ์นี้เนาะจ้ะ นี่เนาะ อันนี้เริ่มมีหน่วยแล้ว สงสัยเพิ่นงามก่อนหรือว่าเพิ่นจะดอเนาะ แต่ว่าอยู่เฮือนอยู่โคกนะ ท่วมหัวยื่นมือประมาณ 2 เมตรกว่าเนาะ ก็เริ่มเป็นหน่วยเป็นนั้นแล้ว ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาเก็บเนาะจ้ะ อยู่โคกนะ พริกฮอตสีแดงนะ แดงเต็มต้น บ่มีคนเก็บเนาะจ้ะ คนงานก็แย่งกันเนาะ มื้อนี้เฮาได้คนงานแค่ห้าคนเนาะจ้ะ ถ้าได้มื้อละ 20 คนก็ดี แต่ว่ามันบ่ได้คน พริกฮอตอยู่โคกก็เลยทิ้งไปเนาะ ก็เลยมาเก็บพริกยอดสนนี้ พริกขี้หนูขาวนะ เฮาโละ เริ่มโละแล้ว แม่ค้ารายย่อยเขาเก็บเองเนาะจ้ะ อยู่โคก เฮาบ่ได้ไปยุ่งกับเขา แต่บ่รู้ว่าเขาเป็นหนี้เฮาจักบาทแล้ว มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเขามาเก็บเอง เฮาก็บ่ได้อยู่บ้านนะจ๊ะ ก็เลยบ่รู้ว่าพริกขี้หนูขาวกับพริกโพนพริกเขือที่เขามาเก็บเอาเองนะ เขาได้คนละจักโลเนาะจ้ะ แต่บางคนก็ติดเงินอยู่ผู้ละ 2-3 พันเนาะจ้ะ ยังบ่จ่าย ก็เว้าว่า เดี๋ยวเห็นกัน บ่ค่อยเห็นกันเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่ค้าตลาดแลงเพิ่นมาเก็บพริกแดงกับพริกขาวไปคนละ 2-3 โล แล้วเพิ่นก็ยังบ่เห็นกันฮอดทุกมื้อนี้เนาะ เพราะว่าสไตล์คนสวนก็กลับบ้านค่ำเนาะจ้ะ อันนี้มื้อนี้บ่ได้ส่งพริกเนาะ เฮาเก็บอยู่ในรถน่ะ เก็บไว้เป็นมื้ออื่นค่อยส่งเนาะจ้ะ 100 โล ก็ขาดอีกสองถุง เก็บอีกสองถุงก็เอาไปส่งเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วก็เก็บพริกแดงต่อ นี่สะออนมันงามเนาะ อันนี้ต้นเดียวเด้นี่ พริกเขืออายุ 2 เดือนอยู่นี่ เริ่มมีดอกแล้วเนาะ เนี่ย อยู่นี่มันจะโล่งเนาะ ตะเงินกำลังตกดิน <laughs> ตะเงินกำลังตกดิน เก็บพริกใส่ถุงมือ อ๋อ นี่เนาะ จ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สไตล์คนสวนจะกลับบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว เหลือสไตล์คนสวนอยู่คนเดียวเนาะแถวนี้ นี่อยากให้เบิ่งบริเวณแถวนี้ว่า มันเป็นป่า <laughs> แต่ส่วนมากคนที่อยู่แถวนี้บ่ค่อยอยู่บ้านจักคนเนาะ บางคนก็ไปอยู่เมืองนอก บางคนก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ทางถนนส่วนตัวเฮาเฮ็ดเข้ามาเนาะจ้ะ เนี่ยจะไกล แต่ว่าแถวนี้มีบ้านคนอยู่อยู่ เมื่อก่อน แถวนี้ สิว่าไปแล้วเนาะ หม่องโพนค้อนี่กะ บรรพบุรุษกะฝังไว้ตรงนี้เนาะ เมื่อก่อนสไตล์คนสวนบ่กล้ามาเลยเนาะ <laughs> บ่กล้ามาอยู่แถวนี้คนเดียว เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเขาตายไสก็ฝังหั้นเนาะ เพิ่นก็อยู่นี่ เดี๋ยวว่ายังเว้ากับเพิ่นอยู่ว่า เพิ่นอยู่ในโพนค้อข้างหน้านี่เนาะจ้ะ ยังเว้ากับเพิ่นอยู่ว่า ถืกรางวัลที่ 1 จะย้ายไปอยู่วัดเด้อว่ะ นี่อยู่โพนค้อโพนนี้เนาะ อยู่ข้างล่างนี่แหละ <laughs> ไฮ่เพิ่นก็ถ้าผ่านๆก็เห็นอยู่นะ อันนี้สไตล์คนสวนเก็บภาพบรรยากาศไว้เบิ่งตอนเฒ่ากว่านี้เนาะจ้ะ ก็เลยถ่ายนานนิดนึง นี่เนาะจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ <laughs> เมื่อยเนาะจ้ะ เมื่อย จะกลับบ้านแล้วไม่มีใคร นี่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานมื้อนี้แค่นี้เนาะ ขอบคุณเด้อจ้า สวัสดีจ้า